ตื่นเช้ามากะมาหดน้ำล้างน้ำหมอกก่อนพี่น้อง มื้อเช้าน้ำหมอกลง เอาหดบักหล่าหด เสาร์อาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียน หดให้ยาย เบิ่งดู เบิ่งดู ชาบูกับหมูกระทะกะมาพี่น้อง ชาบู ชาบู หมูกระทะ โอ้ย อันนี้หมูกระทะเด้อจ้า อันนี้หมูกระทะ หมูกระทะกะมา พุ้นชาบู ไอ้ชาบู ชาบูเอ้ย ไอ้ชาบู ชาบู ชาบู พุ้น เห็นบ่พี่น้อง มาหดสวน ชาบูกับหมูกระทะกะมานำ พุ้น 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 อ่ะ หนูชื่อชาบู อันนี้ชื่อหมูกระทะนะจ๊ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ เป็นตาฮักบ่จ้า ชาบูกับหมูกระทะ <laughs> ยายมาหดสวนกะมา มานำบาดนี้เว้ย พุ้น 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 อ่ะ หมูตา หมูตาหิวนมบ่ หมูตาหิวนม ป๊าดโต หมูตาหิวนมพี่น้อง เพิด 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 อ้อนเด้เพิ่นอ้อน มาหดสวนแต่เช้าจ้ะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้หมูตา อันนี้ชาบู ชาบูกับหมูตา มา